สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของบริษัทธออโต้นะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีรถครอบครัวสวยๆนะคะ อีกหนึ่งคันนะ บอกเลยว่าได้ทั้งปีใหม่ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกและที่สำคัญผ่อนเบาๆมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมนะคะ ก็รบกวนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองปะเราไปดูพร้อมๆกันเลยว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลย นี่สำหรับตัวรถนะคะวันนี้เลยนะ ที่นุ่นมารีวิวแล้วก็มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาหรือว่าตามหารถครอบครัวอยู่นะคะ ก็ตัวรถคันนี้เนี่ยเป็น Mazda นะคะ cx5 เลยนะ รุ่น สองจุดสอง XDL นะคะ ก็ได้รถเนี่ยเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก สำหรับตัวรถเนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะนี่ราคาค่อนข้างถูกเลยนะคะ บริษัทธออโต้ของเราเนี่ยตั้งขายอยู่เพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะเนี่ยผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับรถครอบครัวสวยๆนะคะ ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนี่บอกเลยว่าธออโต้จัดให้นะคะ ก็มาเรามาลงรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยเนาะ สำหรับ Mazda cx5 คันนี้นะคะนี่บอกเลยว่าเป็นสีเทาดำสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวโฉมใหม่แล้วเนาะเนี่ยของเขาก็เป็นการตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีดำนะคะ มีในส่วนของโลโก้ Mazda อยู่ตรงกลาง ถัดมาเนี่ยเขาก็ออกแบบเป็นในลักษณะรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมที่ขอบด้านล่างแบบนี้นั่นเองสำหรับ Mazda เองของเขาเนี่ยคือจะเป็นเอกลักษณ์นะคะ ทั้งการออกแบบกระจังด้านหน้ารูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยของเขาค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างมากเลยเนาะ ถัดมาในส่วนของชุดโคมไฟนะคะสำหรับไฟหน้าเนี่ยของเขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมไฟ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้สองจุด แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะ ถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวล้อกันสำหรับล้อนี่โอ้โหได้เป็นแม็กอัลลอยใหญ่ๆขอบ สิบเก้า กันไปเลยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ห้ารูของโรงงาน Mazda เลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าของแท้ที่ผลิตออกจากโรงงานนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทนทาน รองรับกับน้ำหนักของตัวรถเนี่ยได้ดีที่สุดเลยเนาะนี่แล้วก็ดูรหัสยางของเขานะคะ นี่ได้เป็นรหัสยาง สองสามห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบเก้า อันนี้ก็เป็นขนาดมาตรฐานของตัวยางนะคะ ตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยเนาะต่อมาที่ซุ้มล้อเห็นไหมคะนี่ ซุ้มล้อของเขาเนี่ยโค้งๆเดิมๆนะคะน็อตเก็บทุกตัวก็ยังอยู่ครบเลยนะ อ่ะมาต่อกันในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับผูกระจกด้วยระบบไฟฟ้าการปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะมีปุ่มนะควบคุมอยู่ภายในตัวรถนั่นเองเนี่ยมีการติดตั้งคิ้วติดตั้งฟิล์มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะพร้อมใช้งานมากๆเลยเนาะ แล้วก็ตัวกระจกทุกบานนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ของ Mazda นะคะ ติดไว้แบบนี้เนาะเพื่อบ่งบอกว่าตัวกระจกทุกบานเนี่ย เป็นของแท้จากโรงงานไม่เคยแตกและที่สำคัญไม่เคยเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกก็จะได้เป็นสีเทาดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้งสี่บานเลยอ่ะเดี๋ยวเราถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกัน สำหรับด้านข้างนะคะที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขานะอยู่ครบ สีของตัวรถนะคะเป็นสีเทาดำสีเดิมตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ ย้ำว่าไม่มีการเปลี่ยนสีกลับสีและตัวรถเนี่ยก็ไม่มีการตัดต่อด้วยนะคะ ต่อมานะคะนี่ในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเบนซินนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊ส แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดเลยเนาะ อ่ะมาต่อกันในส่วนของด้านบนหลังคานะคะนี่จะเห็นได้ว่าด้านบนหลังคาเนี่ยจะมีในส่วนของตัวครีบฉลามนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวไว้รับคลื่นสัญญาณวิทยุนั่นเองนะคะมาพร้อมกับสปอยเลอร์น้อยๆด้านท้ายนี่แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถสำหรับกระจกบานด้านท้ายก็มีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้าและที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายก็ยังใช้งานได้เป็นปกติเลยเนาะ ถัดมาที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนี่นุ่นบอกเลยว่าชุดโคมไฟด้านท้ายของ Mazda เองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เนาะเพราะว่ามองไกลๆเนี่ยจะเหมือนแบบดวงตานะคะเขาก็มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยนะเขาก็มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายนี่จะเป็นรุ่นของเขาเนี่ยคือรุ่น cx5 นั่นเองนะคะอ่ะเท่านั้นยังไม่พอนี่เขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะให้อีกสี่จุดเลยโอ้โหคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะสำหรับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยนุ่นบอกเลยนะว่าตัวเซ็นเซอร์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะเพราะว่าเวลาเรานะคะถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์เนี่ยเขาก็จะทำการเตือนนะคะให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองและเท่านั้นยังไม่พอตัวนี้เนี่ยมีในส่วนของกล้องถอยนะคะหรือว่ากล้องมองหลังนั่นเองซึ่งอันนี้ก็ติดตั้งนะคะมาจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะมาเรามาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ย cx5 เนาะเขาจะเป็นเนี่ยรถ ห้าประตูนะคะซึ่งบอกเลยว่าเวลาเก็บสัมภาระเก็บของนะคะก็จะค่อนข้างอำนวยความสะดวกเพราะว่ามีพื้นที่เนี่ยในการเก็บของได้แบบค่อนข้างกว้างนะคะเก็บของได้เยอะ มีในส่วนของถาดยางรองท้ายมาให้แล้วด้วย แต่ถ้าตรงนี้นะคะเก็บของไม่พอนะ ตัวเบาะที่ห้องผู้โดยสารเนี่ยสามารถพับไปด้านหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยเขาแยกไปถึง สาม ชิ้นเลยนะ และเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถดึงออกมานะคะ ปิดได้ด้วยนะคะเนี่ยเพื่อเพื่อที่การเก็บของนะคะ จะได้แบบค่อนข้างเป็นระเบียบด้วยนะอ่ะเปิดด้านล่างกันหน่อยนะคะนี่สำหรับด้านล่างเปิดได้นะคะ ก็จะมียางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็เครื่องมือนะคะ แล้วก็มีแม่แรง ส่วนรายละเอียดตัวโครงสร้างนะคะ เรารับประกันเลยว่าตัวรถเนี่ยไม่เคยจมน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับตัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายเราเข้าไปดูใกล้ๆเลยว่าตัวน็อตเนี่ยนะคะเป็นสีเทาดำนะคะ สีเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ทั้งสองข้างนะคะเนี่ยเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะ สำหรับตัวรถเองนะคะ ในเมื่อเราดูรายละเอียด detail ต่างๆ ด้วยตัวเราเองแล้วนะคะ ซึ่งทางบริษัทธออโต้เนี่ยก็รับประกันเลยนะคะ ว่าตัวรถไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีการจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะเข้าไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ของตัวรถคันนี้กันไป โอ้โหนุ่นบอกเลยว่าภายในเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะเขาเนี่ยคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะนี่เราเริ่มกันตั้งแต่ตัวลูกกุญแจก่อนเลยนะคะนี่เขาเนี่ยได้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะ แล้วก็มือเปิดประตูด้านนอกเนี่ยทั้งสองบานนะคะ ด้านหน้าทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นแบบ smart entry นะคะเพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ ก็กดปุ่มนี่เขาจะมี push start อยู่ด้านซ้ายมือของพวงมาลัยเนาะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยอ่ะ สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ เห็นไหมว่าเขาเนี่ยเป็นแบบ multifunction เลยนะคะ ก็คือมีฟังก์ชันเนี่ยให้เลือกแบบหลากหลายเลยนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะคะ รับสายวางสายนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Cruise Control ได้ด้วยนะคะอ่ะเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม กิโล ซึ่งตัวนี้นะคะ เมื่อเทียบกับอายุรถแล้วก็เลขไมล์เนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยกันเลยอ่ะให้ดูป้ายราคาหน้ารถกันหน่อย นี่เห็นไหม ราคาหน้าป้ายนะคะจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้มาเอาราคาไปเลยนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อันนี้คือแบบลดจากหน้าป้ายไปแบบจุกๆกันไปเลยเนาะ อ่ะมาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงและ ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถฟัง ซี ดี นะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ แล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ เนี่ยมีโหมดให้เล่นมากมายเลย แล้วก็เวลาเรานะคะ เข้าเกียร์ถอยเห็นไหมคะว่า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจอแสดงผลของกล้องมองหลังด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวระบบแอร์นะคะนี่ก่อนที่จะถึงแอร์เห็นไหมคะจะมีในส่วนของตัวนาฬิกานะคะเป็นแบบดิจิตอลด้วยแล้วก็ตัวระบบแอร์อันนี้เนี่ยเป็นแบบแอร์ออโต้นะคะแยกด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้วยนะถัดมาในส่วนของตัวเกียร์นะคะของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะซึ่งก็ขับได้ค่อนข้างง่ายเลยมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยแล้วก็นี่มีพนักวางแขนสำหรับคนขับแล้วก็ข้างคนขับด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวเบาะนี่นะเห็นไหมว่าด้วยกับเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่แสนกว่าโลนะคะนี่ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะปรับด้วยระบบไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะเลขไมล์แสนกว่าโลแต่ว่ารอยทรุดรอยช้ำของเบาะคือน้อยมากๆเลยนะคะและที่สำคัญตัวรถเนี่ยมีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะ มาสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะโอ้โหเขาก็เป็นแบบโทนสีดำเหมือนกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะนี่เห็นไหมได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะมีสายเบลต์ให้สามเส้นแบบนี้เนี่ยแปลว่าออกแบบมานะคะรองรับผู้โดยสารเนี่ยเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองส่วนด้านล่างนะคะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้าเนี่ยให้ครบทุกจุดเลยและดูความกว้างของเขาเห็นไหมว่าอันนี้เนี่ยที่นุ่นนั่งกับเบาะแถวหน้าเนี่ยจะมีแบบระยะห่างค่อนข้างเหลือเยอะเลยนะคะเป็นรถที่แบบ ถือว่าได้ body เนี่ยค่อนข้างกว้างนะตรงกลางนี่ก็ดึงออกมาได้เลยนะคะก็จะเป็นพนักวางแขนเนาะ วางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วยนะคะและที่สำคัญตัวเบาะที่นุ่นนั่งเนี่ยเขาจะแยกเป็นแบบสามช่วงนะคะก็คือสามารถพับเอนนอนมาด้านหน้าได้เลยนะคะจะทำให้มีพื้นที่ในการเก็บของได้มากกว่าเดิมด้วยนะคะป่ะสุดท้ายเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้ากันป่ะตามนุ่นมาเลย อ่าเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาดูกันนะคะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะแล้วก็ โครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวรถคันนี้กันมาเข้ามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันเลยเนาะสำหรับตัว Mazda เนี่ยเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี นะคะก็ถือว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะตัวเครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆนะคะรับประกันเลยว่าไม่มีเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องและไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สเนาะอ่ะ ไปดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะสำหรับตัวน็อตก็เป็นสีเดิมนะไม่มีรอยถลอกเลยนะนี่เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะรอยซีลพวกนี้คือสภาพโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คที่คานด้านขวาด้านซ้ายนุ่นบอกเลยว่าโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คทุกจุดเนี่ยอยู่ครบเลยนะคะเนี่ยให้ดูกันใกล้ๆเลยว่าเม็ดอาร์คกลมๆบางๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลย สำหรับน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เป็นสีเดิมนะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยเนาะนี่บอกเลยว่าสภาพในฝากระโปรงนะคะ เดิมๆทั้งหมดแบบนี้เลยนะนี่แม้กระทั่งสติกเกอร์มอกนะเนี่ยรถปี สิบห้า แต่ว่าสติกเกอร์มอกยังอยู่ และนี่นะฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานของ Mazda จะมีสัญลักษณ์ Mazda น้อยๆนะคะ ปั๊มไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ สำหรับตัวรถเองเนี่ยทางบริษัทธออโต้นะคะ ก็การันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่าตัวรถนะคะ ต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ และที่สำคัญไม่มีพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็ในส่วนของแหล่งที่มานะคะ เราสามารถตรวจสอบได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่และนุ่นก็รีวิวนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอย่างละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตัวรถคันนี้เนี่ยเป็น Mazda CX five รุ่น สองจุดสอง XDL ปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบหก กับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยก่อนตัวรถไปก่อนนะคะ ก็ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย